สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูลาบไก่เด้อจ้าเด้อ ลาบไก่บ่แม่นลาบไก่บ้านเด้อจ้ะลาบไก่พันธุ์เฮานี่ล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่ยายจอยไปหาซื้อไก่บ้านมันมันบ่มีเนาะพี่น้องก็เลยสิใส่ไก่พันธุ์จ้ะเฮามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยพี่น้อง ลงมือเฮ็ดเลยเนาะจ้ะ ขั้นตอนแรกจ้า อันนี้อุปกรณ์แม่ยายจอยบ่ค่อยพร้อมปานใดเด้อจ้ะก็จะใส่กระทะคือเก่าจ้ะ อันดับแรกเฮาก็จะ ไก่นี่แม่ยายจอยบ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่เด้อจ้ะเอ้ยบ่บ่ได้เฮ็ดตอนน้อยๆบ่ได้สับละเอียดเฮ็ดเป็นแบบว่าตอนประมาณนี้จ้ะ เฮาจะเอาไก่ลงไปในกระทะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไก่ลงไปเลยจ้ะที่ซื้อมานี่กิโลนึงพี่น้อง ไก่หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเฮาก็จะใส่เกลือไปพี่น้อง ใส่เกลือลงไปจ้ะ ใส่เกลือลงไปแบบนี้ แล้วก็บีบบักนาวใส่พี่น้อง บีบมะนาวใส่ลงไป แบบนี้จ้ะ แล้วก็เอามือคั่นพี่น้อง คั่นบักนาวกับเกลือให้มันเข้าไปใน ในไก่จ้ะ เพื่อดับความคาว ผู้ใดที่มีเวลาเฮ็ดกะ คันเฮาสับไก่ละเอียดเนาะจ้ะเนาะเฮากะจะใส่น้ำร้อนมา ลวก ลวกไก่แล้วก็คั่น คั่นแล้วก็ลวกประมาณสามรอบพี่น้อง จนกว่าไก่มันจะสุกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ยายจอยเฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆ แม่ยายจอยก็จะคั่นรอบเดียวกับพอแล้วก็จะไปลวกน้ำร้อนพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวไก่มันจะบ่บ่สุกเนาะจ้ะ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ เพราะว่ามันตอนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็คั่นแบบนี้ ขออภัยเด้อจ้ะเด้อใส่มือเด้อจ้ะบ่มีถุงมือเด้อจ้ะ แต่ว่าแม่ยายจอยล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คั่นแบบนี้จ้า เพราะว่า ไก่มันจะมีความคาวเนาะ เฮาเฮ็ดแบบนี้มันจะเฮ็ดให้ลดความคาวของไก่ลงจ้ะ คั่นไปพี่น้องคั่นไปจ้า คั่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วเฮาก็จะ ปั่นน้ำไก่ออกพี่น้อง ปั่นน้ำออกเลยจ้ะ ปั่นแบบนี้ให้น้ำมันออกนะจ้ะ การที่เฮาเฮ็ดไก่แบบนี้คั่นใส่บักนาวแล้วก็เกลือจังซี่แล้วก็ลวกน้ำร้อนประมาณสามรอบ มันจะเฮ็ดให้ไก่บ่แข็งแล้วก็เนื้อจะนิ่มพี่น้อง เนื้อจะนิ่มมากไก่จะไม่แข็งเนาะ มันจะแตกต่างจากการที่เราเอาไปทำแบบต้มในน้ำร้อนเลยไก่มันจะมีความแข็งทุกคน คั่นบักนาวจังสีเลยจ้า อันนี้เป็นสูตรอีสานแบบดั้งเดิมเลยเด้อจ้าเด้อ ส่วนใหญ่คนอีสานจะทำแบบนี้เนาะ น้ำที่เฮาสำหรับน้ำที่เฮาจะใส่ต้มลวกไก่ แม่จอยก็จะใส่หัวสิงไข่ไปนิดนึงเพื่อให้มันหอมนะจ๊ะ หัวสิงไข่ใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง เพื่อให้มีความหอมแล้วก็ดับคาวเนาะ ใส่ เอาแม่จอยหาเกลือพอเจอเอานี่นะจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือไปนิดนึงจ้ะ เฮาก็สิทาให้น้ำ เอ่อเครื่องมันหอมก่อนเนาะจ้ะเนาะทาให้หัวสิงไข่กับใบมะกรูดออกกลิ่นหอมน้ำเดือดเฮาจะเอาไก่ลงไปลวกแล้วก็จ้าพี่น้องพอน้ำสุกแล้วจ้าเฮาก็สิเอาไก่ลงไปจ้ะ แม่จอยก็ได้ตักหัวสิงไข่ตักใบมะกรูดออกเบิดแล้วเด้อจ้ะเด้อ ใส่ไก่ลงไป คันน้ำมันหลายเฮาก็ตักออกพี่น้อง น้ำมันหลายขวดเฮาก็จังตักออก ลวกไก่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ลวกไก่ก่อนให้มันสุกก่อน จ้าพี่น้องพอเฮาลวกไก่สุกแล้วก็ ถิ้มไว้ให้มันเย็นแป๊บนึงเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวคันเฮาใส่เลยตอนร้อนๆมันจะเละเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเฮาก็จะใส่ข้าวคั่วเลยจ้า พริกป่นจ้า ความเผ็ดแล้วแต่ ผู้อันนั้นเนาะจ้าเนาะมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายพี่น้องคนกินเผ็ดบ่ค่อยได้ก็ใส่นิดเดียวจ้ะแล้วก็ตามด้วยพริกแดงหั่นซอยนิดนึงพี่น้อง จ้ะ ผงชูรสจ้ะพี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลายจ้า ต้นหอมจ้ะเอ้ยบ่แม่นต้นหอมพี่น้องหัวหอมบ่ผิด ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อจ้ะหอมแดง <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ ใส่ลูกโดดไปนำพี่น้อง น้ำปลา มะนาวพี่น้อง อย่าฝ่าใส่หลายพี่น้องมันจะสมเกินไป เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวโดโดเนาะพี่น้องเนาะสมโดโดมันบ่แสบพี่น้อง คนจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ลาบไก่แบบบ้านๆแบบสูตรอีสาน สูตรอีสานบ้านเฮา แล้วก็ใส่หอมผักชีผักหอมเปรย์ ลงไปจ้ะ ตามด้วยสะระแหน่ คนจ้ะพี่น้องให้มันเข้ากัน คนให้เข้ากันจ้าอู้เป็นตาแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเราจังมาชิมเบิ่งเนาะว่า ขาดอะไรบ้างก็ค่อยปรุงเอาเนาะพี่น้อง ทำง่ายๆจ้ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องลาบไก่ จ้า พริกเหลืออยู่นิดนึงแม่ยายจอยจะใส่ให้มันเบิดซะเนาะ พริกหั่นซอย เพื่อสีสัน ให้มีสีสันที่สวยงามพี่น้อง น่ากิน โอ้พี่น้องลืมอีกอย่างหนึ่งข่าจ้ะ ข่าหั่นซอยจ้ะ หอมห่วยๆพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันจบขั้นตอนของเฮ็ดลาบไก่แล้วพี่น้องสูตรอีสานบ้านแม่ยายจอยเนาะจ้ะเนาะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเป็นอันแซ่บเรียบร้อยแล้วพี่น้องขาดอีหยังก็จังค่อยปรุงเอาตามที่เฮามักเฮาชอบมักเปรี้ยวมักเผ็ดมักหยังก็จังเติมเอาเนาะจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะบาดนี้กินข้าวนำกันเด้อจ้ะเด้อเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้ามาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ยายจอยจ้า หลังจากพาพี่น้องเฮ็ดลาบไก่สูตรเด็ดไปแล้วเฮาก็มากินแซ่บๆนำกันพี่น้องผักเต็มถาดคือเก่าจ้ามีบักทั่วบักแตงแล้วก็ถั่วพูจ้า แล้วก็ผักกาดพี่น้องแล้วก็ผักกาดจ่อนจ้า กินนำกันแซ่บๆนำกันพี่น้อง เฮ็ดแล้วแซ่บเฮ็ดแล้วก็กินนำกันแซ่บๆบ่แม่นแซ่บ <laughs> บอกผิดบอกถูกพี่น้องแม่ยายจอย บอกผิดบอกถูกเว้าวนไปวนมาเนาะพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง บ่คาวเลย แซ่บค่ะพี่น้อง สูตรนี่ ที่แม่ยายจอยพาเฮ็ดนี่ เฮ็ดให้ไก่บ่แข็งเด้อจ้ะ ไก่มันนุ่มพี่น้อง ไก่จะนุ่มไม่แข็ง แล้วก็บ่คาวพร้อม อืม ข้าวเหนียวติดมือดีคัก สมชื่อ อืม มือน้ำซาพี่น้อง เอาลูกโดดใส่น้ำ อืม อื สะใจค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องก็อิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อแม่ใหญ่จอยซะก่อนจ้าฝากได้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยได้หลายจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้จะขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า